ตามที่คาดไว้ น้ำพุร้อนศักดิ์สิทธิ์ของนักบุญหญิงคนแรกนี่ อาการบาดเจ็บจากการต่อสู้ครั้งก่อนนั้นหายไปหมดเลย แต่น่าเสียดายนะ น้ำพุศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่สามารถทำให้ฉันใหญ่ขึ้นได้ ดูเหมือนว่านักบุญหญิงจะไม่ทรงพลังอะไรขนาดนั้น อ่า อย่าได้ดูหมิ่นนักบุญหญิงนะ นี่ ฉันรู้ ฉันรู้ ฉันแค่เสียใจลูเซีย เธอจริงจังเกินไปแล้ว และของเธอที่โตแล้ว คงจะไม่เข้าใจว่าคนอย่างฉันรู้สึกยังไง ฮิฮิฮิ เพราะน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ไม่มีความสามารถนั้น อย่า งั้นฉันขอตรวจสอบมันด้วยตัวเอง เวทมนต์วาลี สายน้ำแห่งโชคชะตา หน่อยแน่ ฉันลืมไปว่าเธอคืออัจฉริยะที่พบหนึ่งในร้อยปี และไม่ต้องร่ายเวทมนต์ เฮ้ เออ เออ ฉัน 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 ฉันคือแม่ชีคนใหม่ค่ะ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะไปที่ไหน ดูเหมือนว่าฉันมาผิดที่นะคะ เฮ้ คนใหม่นั่นหรอ ถ้างั้น ดีเลย ลูเซียกับฉันได้รับการบาดเจ็บจากการต่อสู้ครั้งก่อน จึงไม่สะดวกย้ายไปมา มาให้ฉันนะ ถ้างั้น นายถูหลังให้ฉันหน่อย ถู ถูหลังเหรอ เออ ท่านควรจะไปหาคนอื่นมาทำแทนฉันนะคะ พวกเราไปค้นหารอบๆที่น้ำพุร้อนศักดิ์สิทธิ์เร็วๆ หา สายลับนั้นต้องอยู่ในวิหารศักดิ์สิทธิ์แน่ๆ ค้นหาทุกที่ อย่าให้พลาดทุกจุดทุกมุม โถเอ้ยบ้าจริง พวกเธอกันมาแล้วฉันต้องรีบไปก่อน อย่า <coughs> ฉันทำได้อยู่ มีน้ำอยู่เต็มตัวฉันหมดเลย น้ำมันเข้าตาฉันนะ เออ ค่ะ ค่ะ ขอ ขอโทษ ถ้า ท่านลูเซียคะ ทำไม ทหารยามของวิหาร ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่กัน ขอโทษที่มารบกวนการฟื้นฟูของพวกคุณทั้งสองคนนะคะ เรามาที่นี่เพื่อตรวจสอบนะ ตรวจสอบ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย มีผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งลอบเข้ามาที่วิหารนะคะ เออ ผู้ ผู้ต้องสงสัย ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ตามที่แม่ชีคนอื่นๆ เขาน่าจะเป็นผู้ชายนะ เฮ้ผู้ชายเหรอ
เฮ้ ผู้ชายเหรอ
นะ นั่นมัน ว้าว มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลย คนที่สามารถลอบเข้ามาที่วิหารศักดิ์สิทธิ์ได้ที่สุดของอาณาจักรวิหารศักดิ์สิทธิ์นั่นเหรอ ผู้ ผู้ชาย ผู้ชายจะเข้ามาได้ยังไง เรียก เรียกให้ฉันมา เป็นผู้ชายคนไหน หน้าตาเป็นยังไง บอกฉันสิ ตามที่ผู้บัญชาการอัศวินอู้รานที่พบมาเป็นคนแรก ผมสั้น ใส่จี้ และเครื่องแบบแม่ชี ไม่เหมาะสม โอ้ เกือบลืม หน้าของเขาแบนด้วย ดังนั้นระบุได้ง่ายมาก อ่า ฉันก็นึกว่าในวิหารนี้ฉันเป็นคนเดียว ฉันก็เหมือนกัน อย่างไรก็ตาม ฉันไม่เคยเห็นใครที่มีลักษณะอย่างที่เธอบอกเลย ถ้าท่านทั้งสองคนไม่ได้เจอเขา และข้างหน้าคือใครล่ะ ฉะ ฉันก็ไม่เคยเห็นเขาเลยนะ ฉันไม่เคยเห็นชายหนุ่มหล่อ ผมสั้น ใส่จี้ และเครื่องแบบแม่ชีด้วย
เจ้านาย เจ้านาย วิ่งเร็ว พวกเขามาที่นี่ไปจับเจ้านายนะ
เออ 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 ถ้าฉันบอกว่ามันพูดผิดคนล่ะ พวกคุณ พวกคุณจะเชื่อผมไหม